ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ เดี๋ยวมื้อนี้ครับ มารับรถครับ คันที่ไปเบิ่งมื้อนั้นล่ะ มาฮอดค่ำๆ ครับ ตอนนี้เวลาก็ประมาณ 6 โมงกว่า หาทุ่มหนึ่งครับ แล้วเบิ่งสภาพมื้อนั้นกับมื้อนี้ครับ เบิ่งสภาพ เดี๋ยวเบิ่งครับ เดี๋ยวมาเบิ่งสภาพรถครับ ว่ามื้อนั้นกับมื้อนี้นะครับผม ว่าสิงามส่ำใด พอทำงานเก็บสีช่วงล่างใหม่ครับ มาค่ำๆ นะครับ จริงๆ นัดกันช่วงบ่าย แต่ว่าเพิ่นไปส่งอีกคัน ว่าไปส่งอีกคันหนึ่งครับ ค่ำก็รับครับผม เงินสดนะครับ ฤกษ์สะดวก จบกันในราคาอยู่ประมาณ 400,000 ครับ เก็บยางหลังนี่เปลี่ยนใหม่ครับผม ให้ช่างเพิ่นเก็บรั่วซึมให้ รั่วซึมบ่มีครับ คันนี้จริงๆ บ่มีรั่วซึม แต่ว่าก็เช็คพวกระบบหางครับ ให้เพิ่นเปลี่ยนโอริงให้ใหม่นะครับ โอริงลูกสูบผานให้ใหม่ แล้วก็ทำการเปลี่ยนยางหลังใหม่ครับ ยางหลังนี่คือเฮาออกเพิ่มครับ เพราะว่าเพิ่นขายในราคา 360,000 ครับ จริงๆ 380,000 นะครับ เงินสดลดให้อีก 20,000 นะครับผม ค่ำๆ ครับ อาจจะบ่งามปานใด แต่ว่าเดี๋ยวเบิ่งยามเช้า เดี๋ยวจะมาถ่ายเบิ่งยามเช้าใหม่อีกเทื่อหนึ่ง
หน้าออกครับ
เอานะครับผม เดี๋ยวหันหน้าเอาฤกษ์เอาชัยครับ ตัวนี้เป็น 5045D ครับ 45 แรงม้า ครับ เครื่องนี้เงียบกริบครับ วาล์วบ่เคยตั้งสำหรับรถคันนี้นะครับ เหลื่อมขนาดเลย ยามมื้อเช้ายังสิเหลื่อมกว่านี้นะครับผม สีฝากระโปรงบังโคลนนี่สีเดิมนะครับผม มีการเก็บสีล้อแล้วก็สีชุดใบมีดครับให้ใหม่ นอกนั้นคือเดิมๆ นะครับผม 45 แรงม้าครับ สามสูบไม่มีเทอร์โบ ใบมีดทีทีเฟิร์สครับ ความกว้างก็อยู่ประมาณเมตร 90 ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งตอนยามมื้อเช้ากันละครับ ในคลิปนี้ประมาณนี้ซะก่อนนะครับ รถเงินสด อุปกรณ์สองชิ้นครับ ใบมีด ผานพรวนนะครับผม ประมาณนั้น ครับ อาจจะมาไกลแน่ เพราะว่ามาจากอุดรนะครับผม ก็เลยฮอดค่ำ ค่ำก็บ่เป็นหยังครับผม บ่เป็นหยัง ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆ ก็แล้วกันครับ ประมาณนี้ สวัสดีครับ